ย่าสามนิ้ว
โอ้
ให้เห็นตรงไหน
พอดีเพิ่งคลอดน้องมาหมาดๆมีปัญหาหน้าท้องที่หย่อนคล้อยแล้วก็กล้ามเนื้อหน้าท้องแตกหลังจากที่ได้ทำ EMSCULPT ครบสี่ครั้งชอบมากเลยค่ะหน้าท้องกลับมากระชับเข้ารูปเหมือนเดิมสามีก็ชมว่าดีมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะชื่อยุ้ยนะคะตอนนี้ยุ้ยอยู่ที่ The Sign Clinic ค่ะพอดีเพิ่งคลอดน้องมาหมาดๆนะคะแล้วก็ มีปัญหาหน้าท้องที่หย่อนคล้อยแล้วก็กล้ามเนื้อหน้าท้องแตกนะคะก็อยากจะกลับไปหุ่นสวยเหมือนเดิม Fit and Firm กระชับเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าลองออกกำลังกายหลายครั้งแล้วหลายหลายรูปแบบนะคะมันก็ไม่สามารถที่จะกลับไป fit firm ได้เหมือนเดิมก็เลยลองหาในอินเทอร์เน็ตดูนะคะก็เจอกับเครื่อง EMSCULPT ตัวนี้ก็เลยมาลองดูที่ The Sign Clinic นะคะ หลังจากที่ได้ทำ EMSCULPT ครบสี่ครั้งนะคะผลที่ได้ก็คือประทับใจมากๆค่ะอันนี้ไม่ได้คิดไปเองนะคะคือได้ผลเกินคาดมากๆเนื่องจากเพื่อนเนี่ยทักกันทุกคนเลยว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาทำไมแบบผอมเร็วขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องรูปร่างหุ่นพังแบบยุ้ยหลังคลอดนะคะลองมาปรึกษาที่ The Sign Clinic ดูนะคะได้ผลเร็วทันใจมากๆค่ะ